มันรู้สึกว่ามันอ้วนไงฮะลงพุงเวลาใส่ชุดใส่อะไรไม่สบายตัวเนาะเสื้อผ้าก็ใส่ไม่ได้พยายามแบบอยากกินข้าวนั่นแหละวิธีการลดที่เริ่มมาตั้งแต่แรก <laughs> ไม่ยอมลดเกือบหกสิบค่ะก็จะบอกแล้วมันอึดอัดมากเลยใส่เสื้อผ้าก็ไม่ได้มันแน่นไปหมดเลยพอมาฟัง แซด เอส Pro แล้วก็ข้อหนึ่งมันเป็นอะไรที่ทานง่ายแล้วก็เราไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากเท่าที่เคยเห็นเขาลดน้ำหนักเนาะมันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายที่กินยิ่งเป็นกินเป็นเม็ดๆเหมือนยานี่ไม่ชอบเลยพอมาเจอของ แซด เอส Pro เนี่ยก็ทานง่ายอร่อยตัวนี้แหละเหมาะที่สุดแล้วสำหรับเราแล้วมันไม่ยุ่งยากด้วยมาเข้าโครงการ เอฟ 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 เพราะอย่างน้อยๆก็เราจะได้มีวินัยในตัวเองต่อไปนี้เราจะต้องตั้งใจจริงๆจริงๆจังๆนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าก็ได้หนึ่งอาทิตย์เองนะรู้สึกว่าจะเบาเนาะช่วงเอวเรา มันมันลดนะพอหนึ่งอาทิตย์เองชุดนี้ก็ใส่ได้แล้ว
โอ้
กลับมาใส่ได้แล้วนะตอนนี้คราวหน้าจะใส่ชุดที่ยี่สิบปีมาขอสิบกิโล รับรองหุ่นดีแน่ใครต้องการที่อยากจะลดน้ำหนักจริงๆนะคะ แซด เอส Pro ของเราอะค่ะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก